รายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าชื่อ นายเอกรตน์ คงยศ ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะเหลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ปัจจุบันรับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท ที่อยู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านเกาะเหลา ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง พื้นที่โรงเรียนมีพื้นที่จำนวน สอง ไร่ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีผู้บริหารหนึ่งท่าน ข้าราชการครู ห้าท่าน พนักงานราชการ หนึ่งท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งท่าน นักการภารโรง หนึ่งท่าน โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน จำนวนประชากรบนเกาะ เกาะเหลาในมีจำนวนประมาณ ยี่สิบ ครัวเรือน เกาะเหลานอกมีจำนวนประมาณ สี่สิบ ครัวเรือน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด เต็มเวลา ดังนี้ ปฏิบัติการสอนรวมจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ สอง ครูนำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับไปใช้กับผู้เรียน สาม ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน นำไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ได้ สอง ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ สาม ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน หนึ่ง ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เพิ่มขึ้น สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเพิ่มขึ้น สาม ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นรายบุคคล พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ สี่ โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีรูปแบบการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ สอง ครูมีผลงานทางการจัดการเรียนรู้ เช่น คู่มือ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ที่นำไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้จนเกิดผลกับผู้เรียน สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา ติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายในและภายนอกสถานศึกษา สอง ครูมีการรายงานผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้และจัดทำรายงานประเมินตนเอง พีซา สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีคู่มือนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีคู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างมีระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการแก้ปัญหาการเรียนรู้ได้ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ สอง ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนหรือการทำงานร่วมกัน และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลาใช้ พี แอล ซี ในกระบวนการพัฒนาการสอนของครู ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หนึ่ง ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้ และมีสื่อ อุปกรณ์ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการส่งเสริม และพัฒนาการเรียนรู้ สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัย คุณธรรมและจริยธรรม สาม ครูมีสื่อ อุปกรณ์ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามารถจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สี่ โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการแสวงหาความรู้ของผู้เรียน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ และสนองผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของหลักสูตร สอง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และสนองผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของหลักสูตร สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเป็นระบบ มีความชัดเจนและไปถึงได้ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและทันเวลา สอง ครูสามารถดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพ สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และมีเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร หนึ่ง ผู้เรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน สอง ครูมีทักษะกระบวนการในการปฏิบัติงานตามวงจร พี ดี ซี เอ สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในที่มีคุณภาพ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนา หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมในด้านการเรียนรู้ พัฒนาการ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอง ครูดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนด สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับทุนในการสนับสนุนการศึกษา สอง ครูมีขวัญกำลังใจและมีเครือข่ายช่วยเหลือและสนับสนุนในการปฏิบัติงาน สาม โรงเรียนบ้านเกาะเหลา มีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างให้มีทักษะ สมรรถนะ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยการมีความร่วมมือจากชุมชนและผู้เกี่ยวข้อง สอง ครูร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม โรงเรียนมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสมรรถนะ สามารถอ่าน เขียน วิเคราะห์ มีความคิดสร้างสรรค์ และสื่อความได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ครูมีกระบวนการ พี แอล ซี มีวิจัยในชั้นเรียน มีสื่อนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ สาม ครูมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และมีการประเมินที่หลากหลาย สี่ โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีความเสมอภาค เท่าเทียม และมีคุณภาพ สอง ครูเกิดการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับผู้บริหาร สามารถนำผลที่ใช้เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม โรงเรียนได้รับการพัฒนาทั้งระบบที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะของโรงเรียนบ้านเกาะเหลา สอง วิธีดำเนินการให้บรรลุผล วิธีดำเนินการควบคุมคุณภาพภายใต้วงจรการบริหารคุณภาพ วงจรเดมิง พี ดี ซี เอ สองจุดหนึ่ง การวางแผน การวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการจำเป็นในการพัฒนาประกอบด้วย ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาภูมิหลังตามสภาพจริง ศึกษาสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง และการเสวนาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วนเพื่อสะท้อนปัญหาและความต้องการจำเป็น ขั้นตอนที่สอง การกำหนดกรอบกิจกรรมการพัฒนา โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะของโรงเรียนบ้านเกาะเหลา สองจุดสอง การปฏิบัติ ดำเนินการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สะท้อนความต้องการจำเป็น ตระหนักในความสำคัญและความจำเป็นในการพัฒนา โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข จึงได้ดำเนินการจัดประชุม สนทนากลุ่ม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง ครู และตัวแทนนักเรียน เพื่อสะท้อนประเด็นที่เป็นความต้องการจำเป็น เกี่ยวข้องกับมิติองค์กรแห่งความสุข แปด ประเด็นได้แก่ หนึ่ง สุขภาพดีโรงเรียนน่าอยู่ สอง น้ำใจงาม สาม สังคมดี สี่ การผ่อนคลายดี ห้า หาความรู้ หก มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เจ็ด ใช้เงินเป็น แปด ครอบครัวดี การดำเนินการพัฒนาโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะได้แก่ หนึ่ง การสื่อสารสร้างความเข้าใจ สอง การสร้างการมีส่วนร่วม สาม การสอบถามนิเทศติดตาม และ สี่ การเสริมแรงเชิงบวก สองจุดสาม การตรวจสอบ การตรวจสอบนิเทศติดตามการพัฒนาโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะอย่างต่อเนื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อรับผิดชอบการนิเทศ ติดตามการพัฒนาโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะของโรงเรียนบ้านเกาะเหลา โดยกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานอย่างชัดเจน ติดตาม ตรวจสอบ ตามวันเวลาที่กำหนดในโครงการ และรายงานผลการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสี่ การปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหาร คณะครู ตรวจสอบผลการรายงาน ผลการนิเทศติดตาม ตรวจสอบการพัฒนา โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะของโรงเรียนบ้านเกาะเหลา ร่วมกันหาข้อบกพร่องเพื่อแก้ไขปรับปรุง เพิ่มเติมในการพัฒนาโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการใช้กิจกรรมสร้างสรรค์สี่ลักษณะของโรงเรียนบ้านเกาะเหลาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเกาะเหลามีการบริหารจัดการที่ดี ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเกาะเหลาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ครูร้อยละหนึ่งร้อยปรับพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ จากการสอนความรู้ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบห้าได้เรียนรู้อย่างมีความสุข นักเรียนอยากมาโรงเรียน เด็กรักครู ครูรักเด็ก สี่ ผู้ปกครองและชุมชนร้อยละหนึ่งร้อยมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน สามจุดสอง เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ดีทั้งระบบ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเกาะเหลาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ครูปรับพฤติกรรมการเรียนรู้ สาม นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สี่ ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะเหลาได้ดำเนินการตามนโยบาย จุดเน้น เป้าหมาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาสมอง จิตใจ ทักษะการปฏิบัติ ทักษะชีวิต และสุขภาพ ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน จะร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการประเมินในครั้งนี้ ขอบคุณครับ